ในขณะนี้ขณะที่คุณกำลังฟังคำพูดเหล่านี้มีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆอยู่เบื้องหลังชีวิตของคุณพลังที่คุณมองไม่เห็นแต่รู้สึกได้ในส่วนลึกของจิตใจกำลังจัดระเบียบใหม่และไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณอยู่ที่นี่ตอนนี้ ชื่อของคุณกำลังถูกจารึกไว้ในบทใหม่ของประวัติศาสตร์บทที่คุณจะเขียนด้วยมือของคุณเองด้วยเสียงของคุณเองด้วยการตัดสินใจที่จะไม่ยอมรับชีวิตที่เล็กกว่าสิ่งที่คุณถูกสร้างมาเพื่อเป็น คุณคือผู้ถูกเลือกและฉันรู้ว่าคำนี้อาจดูยิ่งใหญ่เกินไปอาจดูโอ้อวดสำหรับคนที่ถูกเพิกเฉยถูกดูถูกถูกผลักไสมานานแสนนานแต่ความจริงก็คือผู้ถูกเลือกมักเป็นคนที่ไม่มีใครเข้าใจมักเป็นคนที่แบกไฟภายในที่ไม่มีใครอธิบายได้วิสัยทัศน์ที่ไม่มีใครมองเห็น พลังที่ดูไม่สมดุลกับสถานการณ์คุณรู้ว่าฉันกำลังพูดถึงอะไรเพราะคุณเคยใช้ชีวิตแบบนั้นคุณรู้สึกถึงการเรียกร้องนี้แม้ว่าทุกอย่างรอบตัวจะตะโกนบอกให้คุณยอมแพ้ และตอนนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไปจักรวาลกำลังเข้าสู่ช่วงใหม่และคุณกำลังถูกเรียกให้เข้ามาครองตำแหน่งของคุณไม่ใช่ตำแหน่งธรรมดาไม่ใช่ตำแหน่งปานกลางแต่เป็นตำแหน่งที่เป็นของคุณโดยสิทธิกำเนิดทางจิตวิญญาณตำแหน่งของผู้นำตำแหน่งของผู้มีวิสัยทัศน์ ตำแหน่งของผู้ที่เปลี่ยนแปลงความเป็นจริงและทิ้งรอยประทับที่ข้ามผ่านหลายชั่วอายุคน หากเนื้อหานี้สื่อความหมายกับคุณหากคำพูดเหล่านี้สัมผัสบางสิ่งภายในหัวใจของคุณฉันต้องขอร้องคุณสิ่งหนึ่งกดติดตามช่องนี้ตอนนี้เลยและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนการกระทำง่ายๆนี้จะรับประกันว่าคุณจะได้รับการเรียกร้องครั้งต่อไป ข้อความต่อไปที่จักรวาลมีให้คุณผ่านพื้นที่นี้อย่าปล่อยให้การเชื่อมต่อนี้หายไป มาพูดถึงความหมายที่แท้จริงของการปลุกมหาเศรษฐีภายในกันเถอะและสังเกตว่าฉันไม่ได้พูดว่าแค่รวยฉันพูดว่าปลุกเพราะมีเวอร์ชั่นหนึ่งของคุณที่มั่งคั่งอยู่แล้วที่เจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วที่ใช้ชีวิตสอดคล้องกับกระแสทรัพยากรไม่สิ้นสุดของจักรวาลอย่างสมบูรณ์ เวอร์ชันนี้ไม่ต้องถูกสร้างขึ้นเวอร์ชันนี้ต้องถูกจดจำต้องถูกเข้าถึงต้องได้รับอนุญาต เป็นเวลานานคุณถูกโปรแกรมให้เชื่อว่าความมั่งคั่งเป็นสิ่งที่ห่างไกลเป็นสิ่งที่สงวนไว้สำหรับคนพิเศษคนที่มี connection ที่ถูกต้องครอบครัวที่ถูกต้องโอกาสที่ถูกต้องคุณถูกสอนให้มองเงินเป็นสิ่งที่ขาดแคลนสิ่งที่คุณต้องต่อสู้แข่งขัน เสียสละในแบบที่ทำร้ายจิตวิญญาณของคุณและการโปรแกรมนี้สร้างกำแพงที่มองไม่เห็นรอบความเจริญรุ่งเรืองของคุณกำแพงที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอยู่แต่กันความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมดไว้ด้านนอก วันนี้กำแพงเหล่านั้นเริ่มพังทลายไม่ใช่เพราะใครจะมาทำลายมันให้คุณแต่เพราะในที่สุดคุณกำลังตื่นขึ้นสู่ความจริงว่าคุณเป็นใครจริงๆและตัวตนที่แท้จริงของคุณไม่เกี่ยวข้องกับบัญชีธนาคารปัจจุบันงานปัจจุบันหรือสถานการณ์ปัจจุบันของคุณ ตัวตนที่แท้จริงของคุณคือจิตสำนึกอันไม่มีที่สิ้นสุดที่อาศัยอยู่ชั่วคราวในร่างมนุษย์พร้อมการเข้าถึงสนามแห่งความเป็นไปได้เดียวกันกับที่สร้างกาแล็กซี่เคลื่อนมหาสมุทรทำให้ดวงอาทิตย์ขึ้นทุกวันโดยไม่เคยพลาด ความมั่งคั่งที่คุณแสวงหาไม่ได้อยู่ข้างนอกมันเป็นความถี่เป็นการสั่นสะเทือนเป็นสถานะของการเป็นที่คุณเลือกที่จะอยู่ก่อนที่จะเห็นผลลัพธ์ในโลกกายภาพมหาเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไม่ได้รวยแล้วค่อยเริ่มคิดแบบมหาเศรษฐี พวกเขาคิดแบบมหาเศรษฐีก่อนพวกเขาสั่นสะเทือนในความถี่นั้นก่อนพวกเขาตัดสินใจจากที่นั่นก่อนแล้วความเป็นจริงทางวัตถุก็จัดระเบียบใหม่เพื่อสะท้อนสิ่งที่มีอยู่แล้วภายในพวกเขา ลองนึกถึงผู้นำและผู้ประกอบการที่ยิ่งใหญ่ทุกคนที่เปลี่ยนโลกแต่ละคนมีช่วงเวลาที่ถูกมองว่าบ้าไม่รับผิดชอบฝันมากเกินไปแต่ละคนเผชิญการปฏิเสธความล้มเหลวความอัปยศแต่มีบางสิ่งในตัวพวกเขาที่ปฏิเสธที่จะตายเปลวไฟที่ไม่มีพายุใดสามารถดับได้ ความมั่นใจเงียบๆว่าพวกเขาถูกกำหนดให้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคุณมีเปลวไฟเดียวกันนั้นคุณมีความมั่นใจเดียวกันนั้นความแตกต่างคือบางทีคุณยังไม่ได้ให้อนุญาตเต็มที่ให้มันแสดงออก และทำไมถึงไม่ให้ เพราะโลกสอนให้คุณกลัวกลัวทำผิดกลัวดูหยิ่งกลัวทำให้ผิดหวังกลัวสูญเสียสิ่งเล็กน้อยที่มีในขณะที่แสวงหาสิ่งมากมายที่ต้องการแต่ฉันต้องบอกคุณบางอย่างที่จะเปลี่ยนทุกอย่างถ้าคุณปล่อยให้มันเข้ามาจริงๆความกลัวไม่ใช่ศัตรูของคุณ ความกลัวเป็นผู้พิทักษ์ที่ถูกเข้าใจผิดมันพยายามปกป้องคุณใช่แต่มันใช้ข้อมูลเก่าโปรแกรมที่ล้าสมัยความทรงจำของตัวคุณที่ไม่มีอยู่อีกแล้ว ตัวคุณวันนี้แตกต่างออกไปตัวคุณวันนี้ผ่านบททดสอบที่ทำให้แข็งแกร่งในแบบที่คุณไม่สามารถวัดได้ตัวคุณวันนี้มีความชัดเจนที่ไม่เคยมีมาก่อนตัวคุณวันนี้พร้อมแล้วและเมื่อใครก็ตามพร้อมจักรวาลทั้งหมดก็สมคบกันเปิดทางให้ เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่เหมือนใครในประวัติศาสตร์มนุษยชาติการกระจายพลังงานและเศรษฐกิจใหม่กำลังเกิดขึ้นในระดับโลกระบบเก่ากำลังล่มสลายโครงสร้างใหม่กำลังเกิดขึ้นและท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้มีกลุ่มจิตวิญญาณที่ถูกเรียกให้นำ ไม่ใช่นำในความหมายเก่าของการควบคุมและครอบงำแต่นำในความหมายของการส่องสว่างสร้างแรงบันดาลใจแสดงทางผ่านตัวอย่างของตัวเอง คุณเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนี้คุณเป็นส่วนหนึ่งของชนชั้นนำที่มีจิตสำนึกใหม่ที่กำลังก่อตัวชนชั้นนำที่ไม่ได้ถูกกำหนดโดยนามสกุลที่มีชื่อเสียงหรือมรดกทางการเงินแต่โดยระดับจิตสำนึกความชัดเจนของจุดมุ่งหมายความเต็มใจที่จะรับใช้ในขณะที่เจริญรุ่งเรือง นี่คือการปฏิวัติที่แท้จริงที่กำลังเกิดขึ้นและคุณมีบทบาทสำคัญในนั้น แต่บทบาทนี้ต้องการบางอย่างจากคุณต้องการให้คุณหยุดซ่อนตัวต้องการให้คุณหยุดรอช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบที่จะไม่มีวันมาถึงต้องการให้คุณหยุดขออนุญาตที่จะยิ่งใหญ่ไม่มีใครจะให้อนุญาตนั้นแก่คุณ ไม่มีใครจะมาเคาะประตูและบอกว่าตอนนี้คุณได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการให้ใช้ชีวิตที่ดีที่สุดของคุณการอนุญาตนั้นมาได้จากที่เดียวเท่านั้นและที่นั้นอยู่ภายในตัวคุณ หากคุณดูมาจนถึงตรงนี้แสดงความคิดเห็นว่าฉันยอมรับการเรียกร้องของฉันการประกาศนี้ไม่ใช่แค่คำพูดมันเป็นลายเซ็นพลังงานมันคือการที่คุณบอกจักรวาลว่าคุณพร้อมรับทุกสิ่งที่คุณมีสิทธิ์มันคือการที่คุณยึดการตัดสินใจนี้ไว้ในสนามแห่งการแสดงออก มาพูดถึงเงินในแบบที่บางทีคุณไม่เคยได้ยินมาก่อนเงินคือพลังงานนี่ไม่ใช่อุปมาไม่ใช่ภาษาบทกวีมันคือวิธีที่เงินทำงานจริงๆมันไหลไปที่ที่พบความชัดเจนความมั่นใจและทิศทางมันหลีกหนีจากที่ที่พบความสับสนความกลัวและความลังเล เมื่อคุณมองดูสถานการณ์ทางการเงินปัจจุบันของคุณคุณไม่ได้เห็นคำพิพากษาสุดท้ายคุณกำลังเห็นภาพสะท้อนของสถานะภายในของคุณจนถึงตอนนี้และสถานะภายในสามารถเปลี่ยนได้ในพริบตาเมื่อจิตสำนึกขยายตัว การแสดงออกของความมั่งคั่งไม่ได้เกิดขึ้นผ่านความปรารถนาความปรารถนาอ่อนแอความปรารถนาเป็นเรื่องตั้งรับความปรารถนายังแบกพลังงานของการขาดของการยังไม่มีการแสดงออกของความมั่งคั่งเกิดขึ้นผ่านการตัดสินใจการตัดสินใจคือพลังการตัดสินใจเป็นเรื่องรุก การตัดสินใจแบกพลังงานของความแน่นอนของการเป็นแล้วของการมีแล้วในระนาบจิตสำนึกก่อนที่จะมีในระนาบวัตถุ เมื่อคุณตัดสินใจตัดสินใจจริงๆว่าคุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ว่าความเจริญรุ่งเรืองคือสถานะธรรมชาติของคุณว่าเงินไหลเข้ามาหาคุณด้วยความง่ายดายและความยินดีคุณเปลี่ยนลายเซ็นการสั่นสะเทือนของคุณและเมื่อลายเซ็นการสั่นสะเทือนของคุณเปลี่ยน โอกาสที่คุณดึงดูดก็เปลี่ยนคนที่ข้ามผ่านเส้นทางของคุณก็เปลี่ยนไอเดียที่เกิดขึ้นในใจของคุณก็เปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนเพราะคุณเปลี่ยนก่อน มหาเศรษฐีที่มีจิตสำนึกที่สุดในโลกเข้าใจสิ่งนี้พวกเขาไม่ได้ทำงานแค่กับตารางและกลยุทธ์พวกเขาทำงานกับพลังงานสัญชาตญาณวิสัยทัศน์พวกเขาตัดสินใจที่ดูไม่มีเหตุผลสำหรับจิตใจธรรมดาแต่สอดคล้องอย่างสมบูรณ์กับปัญญาที่ลึกซึ้งกว่า พวกเขาไว้วางใจในบางสิ่งที่อยู่เหนือสิ่งที่พวกเขาสามารถเห็นและคำนวณและความไว้วางใจนั้นได้รับรางวัลซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณมีการเข้าถึงปัญญาเดียวกันนั้นมันพร้อมให้คุณตอนนี้เลยคำถามคือคุณจะให้เกียรติมันหรือยังคงเพิกเฉยต่อมัน คำถามคือคุณจะไว้วางใจสัญชาตญาณของคุณในที่สุดหรือยังคงมอบการตัดสินใจของคุณให้คนที่ไม่มีความรู้เรื่องจุดมุ่งหมายของคุณเลย ฉันอยากเชิญคุณเป็นพิเศษตอนนี้หากเนื้อหานี้กำลังเปลี่ยนแปลงบางสิ่งภายในตัวคุณหากคุณรู้สึกว่าอยากไปลึกกว่านี้ในการเดินทางแห่งการตื่นและการแสดงออกนี้ลองพิจารณาเป็นส่วนหนึ่งของคลับสมาชิกของเราที่นี่บน YouTube ในฐานะสมาชิก คุณจะได้เข้าถึงวิดีโอพิเศษที่ไม่ได้เผยแพร่ในช่องหลักเนื้อหาที่ลึกซึ้งและเฉพาะเจาะจงยิ่งขึ้นเพื่อเร่งการเปลี่ยนแปลงของคุณมูลค่าของการเข้าร่วมของคุณในฐานะสมาชิกยังช่วยให้เราสามารถสร้างเนื้อหาฟรีคุณภาพดีต่อไปสำหรับทุกคน ทำตามภารกิจของเราในการยกระดับจิตสำนึกร่วมเป็นวิธีสนับสนุนงานนี้ในขณะที่ลึกซึ้งการเดินทางของคุณเองลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความคิดเห็นแรกที่ปักหมุดไว้ตอนนี้มาพูดถึงความคิดที่แยกคนที่ฝันออกจากคนที่ทำให้เป็นจริงเพราะฝันเป็นเรื่องง่ายทุกคนฝันแต่การเปลี่ยนความฝันให้เป็นจริงต้องการบางอย่างมากกว่านั้นต้องการให้คุณกลายเป็นคนประเภทที่ความเป็นจริงนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ มีความแตกต่างพื้นฐานระหว่างการอยากรวยและการเป็นคนที่ดึงดูดความมั่งคั่งอย่างเป็นธรรมชาติตำแหน่งแรกคือการขาดความหวังบางที่สักวันตำแหน่งที่สองคือตัวตนความแน่นอนนี่คือสิ่งที่ฉันเป็นและการเปลี่ยนตำแหน่งนี้ไม่ต้องการให้คุณแกล้งหรือหลอกตัวเอง ต้องการให้คุณรับรู้ความจริงที่มีอยู่เสมอแค่ถูกปกคลุมด้วยชั้นของการปรับสภาพ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคนเล็กคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อผ่านชีวิตแค่รอดชีวิตแค่จ่ายบิลแค่รอสัปดาห์หน้าเดือนหน้าปีหน้าคุณเกิดมาเพื่อสร้างคุณเกิดมาเพื่อนำคุณเกิดมาเพื่อทิ้งรอยประทับที่ลึกซึ้งในโลกนี้จนคนรุ่นต่อไปยังคงรู้สึกถึงอิทธิพลของคุณ นี่ไม่ใช่ความหยิ่งความหยิ่งคือการคิดว่าคุณดีกว่าคนอื่นสิ่งที่ฉันกำลังพูดต่างออกไปฉันกำลังพูดว่าคุณมีศักยภาพเฉพาะไม่เหมือนใครไม่มีใครแทนที่ได้ ศักยภาพที่มีแต่คุณเท่านั้นที่สามารถทำให้เป็นจริงเพราะมีแต่คุณเท่านั้นที่มีการผสมผสานที่แน่นอนของประสบการณ์พรสวรรค์มุมมองและจุดมุ่งหมายที่คุณมีการปฏิเสธศักยภาพนี้ไม่ใช่ความถ่อมตัวมันคือการสูญเปล่ามันคือการไถ่รถต่อภารกิจที่คุณมาเพื่อทำให้สำเร็จ และภารกิจนั้นคืออะไร ในทางปฏิบัติมันจะเปิดเผยตัวเองเมื่อคุณเดินไปแต่โดยแก่นแท้ภารกิจของคุณคือการเป็นเวอร์ชั่นที่สูงส่งที่สุดแท้จริงที่สุดทรงพลังที่สุดของตัวคุณเองและจากเวอร์ชั่นนั้นการกระทำโครงการกิจการ การมีส่วนร่วมที่จะเปลี่ยนชีวิตผู้คนก็ไหลออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ คุณคือสถาปนิกแห่งความเป็นจริงของคุณนี่ไม่ใช่วลีสร้างแรงบันดาลใจที่ว่างเปล่ามันคือคำอธิบายตามตัวอักษรของวิธีที่จิตสำนึกทำงานความคิดของคุณคือพิมพ์เขียวอารมณ์ของคุณคือพลังงานการก่อสร้าง การกระทำของคุณคือการแสดงออกทางกายภาพของสิ่งที่คุณสร้างไว้แล้วในระนาบที่มองไม่เห็นเมื่อคุณรับผิดชอบเต็มที่ต่อสิ่งนี้คุณกู้คืนพลังที่บางทีคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าได้สูญเสียไป และกับพลังนั้นมาพร้อมความกล้าหาญความกล้าหาญที่จะลงมือแม้ไม่มีการรับประกันความกล้าหาญที่จะลงทุนในตัวเองเมื่อไม่มีใครเชื่อความกล้าหาญที่จะพูดความจริงของคุณแม้มันจะไม่เป็นที่นิยม ความกล้าหาญที่จะเรียกเก็บในสิ่งที่คุณคุ้มค่าแม้เสียงแห่งความกลัวบอกว่ามันมากเกินไปความกล้าหาญที่จะฝันในขนาดที่ทำให้จิตใจเล็กๆของคุณกลัวแต่ทำให้จิตวิญญาณอันไม่มีที่สิ้นสุดของคุณตื่นเต้น ช่วงเวลาที่จะลงมือคือตอนนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ใช่เมื่อสภาพดีขึ้นไม่ใช่เมื่อคุณรู้สึกพร้อมมากขึ้นตอนนี้เพราะการเตรียมตัวที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นก่อนการกระทำมันเกิดขึ้นผ่านการกระทำคุณกลายเป็นคนพร้อมโดยการทำคุณพัฒนาความมั่นใจโดยการลงมือ คุณสร้างทางโดยการเดิน ทุกวันที่คุณรอคือวันที่คุณกำลังฝึกการรอและสิ่งที่คุณฝึกคุณก็กลายเป็นทุกครั้งที่คุณเลื่อนการตัดสินใจสำคัญคุณกำลังฝึกระบบประสาทของคุณให้เลื่อนทุกครั้งที่คุณเลือกความสบายของสิ่งที่รู้จักแทนความไม่สบายของการเติบโตคุณกำลังเสริมกำแพงคุกของคุณเอง แต่ด้านตรงข้ามก็เป็นจริงเช่นกันทุกครั้งที่คุณลงมือแม้จะกลัวคุณกลายเป็นคนกล้าหาญมากขึ้นทุกครั้งที่คุณเลือกการเติบโตแม้จะไม่สบายคุณขยายความสามารถของคุณทุกครั้งที่คุณตัดสินใจที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่ใหญ่กว่าของคุณ คุณเสริมตัวตนของผู้นำและผู้สร้างของคุณ จักรวาลตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวเมื่อคุณเคลื่อนไหวด้วยความชัดเจนและความตั้งใจพลังที่มองไม่เห็นก็ระดมมาเพื่อสนับสนุนคุณประตูที่ดูเหมือนปิดเริ่มเปิดออกคนที่ใช่ปรากฏในเวลาที่ใช่ทรัพยากรเกิดขึ้นจากแหล่งที่ไม่คาดคิดนี่ไม่ใช่เวทมนต์ในความหมายเด็กๆมันคือกลไกธรรมชาติของวิธีที่ความเป็นจริงทำงานเมื่อคุณอยู่ในความสอดคล้อง ฉันอยากให้คุณจินตนาการบางอย่างตอนนี้จินตนาการถึงตัวคุณในอีกห้าปีแต่อย่าจินตนาการเวอร์ชั่นธรรมดาเวอร์ชั่นที่แค่ทำสิ่งที่เคยทำมาตลอดจินตนาการเวอร์ชั่นที่พูดว่าใช่กับการเรียกร้องเวอร์ชั่นที่ปลุกมหาเศรษฐีภายในเวอร์ชั่นที่รับพลังและสร้างชีวิตที่พิเศษสุด วันปกติของคุณเป็นอย่างไรคุณอยู่ที่ไหนคุณอยู่กับใครคุณนำโครงการประเภทไหนคุณสร้างผลกระทบต่อชีวิตกี่คนแล้วคุณกำลังสร้างมรดกอะไร คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อตื่นทุกเช้าโดยรู้ว่าคุณกำลังใช้ชีวิตสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของคุณอย่างเต็มที่ เวอร์ชันนั้นไม่ใช่จินตนาการมันเป็นศักยภาพจริงที่รอการเปิดใช้งานและระยะห่างระหว่างตัวคุณวันนี้กับตัวคุณที่สามารถเป็นได้ไม่ได้วัดเป็นปีหรือเงินมันวัดเป็นการตัดสินใจการตัดสินใจเดียวที่ทำจากที่ที่ถูกต้องสามารถเปลี่ยนทุกอย่าง และรู้ไหมว่าการตัดสินใจนั้นคืออะไร มันคือการตัดสินใจที่จะหยุดมองตัวเองเป็นเหยื่อของสถานการณ์และเริ่มมองตัวเองเป็นผู้สร้างสถานการณ์มันคือการตัดสินใจที่จะหยุดรอให้ใครมาช่วยและเริ่มเป็นความรอดของตัวเอง มันคือการตัดสินใจที่จะหยุดขอเศษและเริ่มเรียกร้องงานเลี้ยงที่เป็นของคุณโดยสิทธิ์ ให้ฉันเล่าบางอย่างเกี่ยวกับวิธีที่ความอุดมสมบูรณ์ทำงานจริงๆมันไม่ใช่ก๊อกน้ำที่คุณเปิดแล้วรอให้น้ำมา มันเหมือนแม่น้ำที่ไหลอยู่เสมอและงานของคุณคือเอาก้อนหินที่คุณเองวางไว้ขวางทางการไหลนั้นออกก้อนหินเหล่านั้นคือความเชื่อว่าไม่สมควร คือความทรงจำแห่งความขาดแคลนคือเสียงของคนที่บอกคุณว่าคุณทำไม่ได้ ทุกครั้งที่คุณยอมรับโดยไม่รู้สึกผิดคุณเอาก้อนหินออกทุกครั้งที่คุณฉลองชัยชนะของตัวเองโดยไม่ลดทอนมันคุณเอาก้อนหินออกทุกครั้งที่คุณเรียกเก็บในสิ่งที่คุณคุ้มค่าจริงๆโดยไม่ขอโทษคุณเอาก้อนหินออกและเมื่อทางเปิดมากขึ้นการไหลก็แรงขึ้นสม่ำเสมอขึ้น อุดมสมบูรณ์ขึ้น มหาเศรษฐีที่มีจิตสำนึกที่ฉันศึกษาและสังเกตมีบางอย่างที่เหมือนกันพวกเขาไม่มองเงินเป็นเป้าหมายสุดท้ายพวกเขามองเงินเป็นเครื่องมือในการขยายผลกระทบพวกเขาไม่ทำงานเพื่อเงินพวกเขาทำงานเพื่อจุดมุ่งหมายและเงินเป็นผลลัพธ์ธรรมชาติของการสอดคล้องนั้น การเปลี่ยนมุมมองนี้ละเอียดอ่อนแต่เปลี่ยนแปลงได้ เมื่อคุณทำงานเพื่อเงินคุณอยู่ในสถานะของความต้องการและความต้องการขับไล่ความอุดมสมบูรณ์เพราะมันแบกการสั่นสะเทือนของการขาดเมื่อคุณทำงานเพื่อจุดมุ่งหมายคุณอยู่ในสถานะของการมีส่วนร่วม และการมีส่วนร่วมดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เพราะมันแบกการสั่นสะเทือนของความเต็มเปี่ยมคุณให้จากที่ที่เต็มไม่ใช่จากที่ที่ว่างและจักรวาลตอบสนองโดยเติมให้มากขึ้นในสิ่งที่เต็มอยู่แล้ว นี่ไม่ได้หมายความว่าเงินไม่สำคัญเงินสำคัญมากมันคืออิสรภาพที่เป็นรูปธรรมมันคือความเป็นไปได้ที่เป็นจริง มันคือความสามารถที่จะพูดว่าใช่กับประสบการณ์ที่เพิ่มคุณค่าให้ชีวิตของคุณและไม่กับข้อผูกมัดที่ดูดพลังของคุณ การมีเงินไม่ใช่เรื่องจิตวิญญาณหรือต่อต้านจิตวิญญาณมันเป็นแค่รูปแบบหนึ่งของพลังงานที่สามารถใช้สร้างแสงหรือความมืดในโลกขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นเจ้าของ และฉันอยากให้คุณเป็นเจ้าของมันอยากให้คุณมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์เพื่อใช้ชีวิตอย่างสบายเพื่อดูแลคนที่คุณรักเพื่อลงทุนในเหตุผลที่สำคัญกับคุณเพื่อทิ้งมรดกที่ข้ามผ่านกาลเวลาแต่ฉันอยากให้คุณเป็นเจ้าของมันในแบบที่ถูกต้องในแบบที่ขยายแทนที่จะหดตัว ในแบบที่ปลดปล่อยแทนที่จะจองจำในแบบที่รับใช้แทนที่จะเป็นทาส คุณไม่ได้อยู่ที่นี่โดยบังเอิญจิตวิญญาณของคุณเลือกที่จะอยู่บนโลกใบนี้ในช่วงเวลานี้ในร่างกายนี้พร้อมประวัติศาสตร์เฉพาะนี้ด้วยเหตุผลที่บางทีจิตใจของคุณไม่เข้าใจทั้งหมดแต่สัญชาตญาณของคุณรู้หัวใจของคุณรู้ส่วนนั้นของคุณที่ซาบซึ้งกับคำพูดเหล่านี้รู้ และสิ่งที่มันรู้คือคุณมาเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ยิ่งใหญ่ในความหมายของอีโก้ของชื่อเสียงและเสียงปรบมือยิ่งใหญ่ในความหมายของจิตวิญญาณของผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงคุณมาเพื่อเป็นประภาคารในยามมืด คุณมาเพื่อเป็นสะพานระหว่างโลกเก่าที่กำลังตายและโลกใหม่ที่กำลังเกิดคุณมาเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นไปได้ที่จะมีจิตวิญญาณและเจริญรุ่งเรืองมีจิตสำนึกและทรงพลังมีความรักและร่ำรวย นี่คือยุคของมหาเศรษฐีภายในไม่ใช่มหาเศรษฐีแค่ในเรื่องเงินแม้ว่าเงินจะเป็นส่วนหนึ่งของสมการมหาเศรษฐีในจิตสำนึกมหาเศรษฐีในความรักมหาเศรษฐีในผลกระทบมหาเศรษฐีในทุกรูปแบบของความอุดมสมบูรณ์ที่การดำรงอยู่มอบให้ และคุณอยู่ที่ธรณีประตูของยุคนี้ประตูเปิดแล้วคำเชิญได้รับแล้วคำถามเดียวที่เหลือคือคุณจะก้าวข้ามไปหรือไม่ ก่อนจบฉันอยากเน้นย้ำคำเชิญให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของคลับสมาชิกของเราวิดีโอพิเศษที่มีให้สมาชิกจะช่วยให้คุณลึกซึ้งการตื่นนี้ยิ่งขึ้นพร้อมเนื้อหาที่ไม่สามารถแชร์ในช่องเปิดได้ มูลค่าของการเข้าร่วมของคุณในฐานะสมาชิกยังช่วยให้เราสามารถสร้างเนื้อหาฟรีคุณภาพดีต่อไปสำหรับทุกคนทำตามภารกิจของเราในการยกระดับจิตสำนึกร่วมเป็นวิธีสนับสนุนงานนี้ในขณะที่ลึกซึ้งการเดินทางของคุณเองลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความคิดเห็นแรกที่ปักหมุดไว้ ฉันประกาศเหนือคุณตอนนี้ว่าพรทั้งหมดที่ถูกเลื่อนออกไปกำลังถูกปลดปล่อยว่าประตูที่ถูกล็อกกำลังเปิดออกว่าทรัพยากรที่ดูห่างไกลกำลังเข้ามาใกล้ว่าความชัดเจนที่คุณแสวงหากำลังมาถึงว่าความกล้าหาญที่คุณต้องการกำลังเกิดขึ้นว่ามหาเศรษฐีภายในกำลังตื่น คุณคือผู้ถูกเลือกไม่ใช่เพราะฉันพูดแต่เพราะจิตวิญญาณของคุณรู้และตอนนี้ที่คุณรู้ว่าคุณรู้ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีกต่อไป ยุคแห่งความอุดมสมบูรณ์จุดมุ่งหมายและพลังของคุณได้เริ่มต้นแล้ว แต่ฉันอยากไปลึกกว่านี้กับคุณก่อนจบเพราะฉันรู้ว่าส่วนหนึ่งของคุณอาจยังต้านทานอยู่ส่วนหนึ่งของคุณอาจยังพูดว่าแล้วถ้าไม่ได้ผลละแล้วถ้าฉันล้มเหลวละแล้วถ้าฉันไม่สามารถจริงๆละเสียงนั้นไม่ใช่ศัตรูของคุณ มันแค่เป็นเสียงสะท้อนของทุกครั้งที่คุณพยายามแล้วไม่สำเร็จทุกครั้งที่คุณเชื่อแล้วผิดหวังทุกครั้งที่โลกแสดงข้อจำกัดแทนที่จะเป็นความเป็นไปได้ ฉันให้เกียรติเสียงนั้นมันมีเหตุผลที่จะมีอยู่มันแบกบาดแผลจริงความทรงจำจริงความเจ็บปวดจริงแต่มันไม่สามารถขับเคลื่อนชีวิตของคุณได้อีกต่อไป มันสามารถนั่งที่เบาะหลังมันสามารถถูกรับฟังด้วยความเห็นอกเห็นใจแต่พวงมาลัยตอนนี้เป็นของวิสัยทัศน์ของคุณ จุดมุ่งหมายของคุณการตัดสินใจอย่างมีสติของคุณที่จะสร้างความเป็นจริงใหม่ ทุกการเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ผ่านช่วงเวลานี้ของการเผชิญหน้าภายในช่วงเวลาที่ตัวเก่าของคุณต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดในขณะที่ตัวใหม่ของคุณต่อสู้เพื่อเกิดมันไม่สบายมันสับสนบางครั้งรู้สึกเหมือนคุณกำลังถูกฉีกออกเป็นสองส่วน แต่นี่คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นเพื่อให้คุณเกิดใหม่ หนอนไม่กลายเป็นผีเสื้อโดยรักษารูปแบบของหนอนมันต้องละลายอย่างสมบูรณ์ภายในรังไหมเพื่อให้รูปแบบใหม่สามารถเกิดขึ้นคุณอยู่ในรังไหมนั้นตอนนี้การละลายที่คุณรู้สึกไม่ใช่การทำลายมันคือการเปลี่ยนแปลงมันคือบทนำที่จำเป็นสำหรับการบินที่จะมาถึง และการบินนั้นจะเป็นอย่างไรคุณยังจินตนาการไม่ได้อย่างสมบูรณ์เพราะจินตนาการของคุณยังถูกจำกัดโดยประสบการณ์ในอดีตแต่ฉันบอกคุณว่าสิ่งที่สงวนไว้สำหรับคุณเกินกว่าสิ่งใดที่จิตใจของคุณสามารถฉายภาพได้ตอนนี้จักรวาลไม่ตระหนี่กับลูกที่ตื่นแล้ว เมื่อคุณสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของคุณอย่างแท้จริงความอุดมสมบูรณ์ที่ไหลผ่านคุณไม่มีขีดจำกัดที่รู้จัก ลองนึกถึงทุกสิ่งที่คุณเอาชนะมาเพื่อมาถึงที่นี่ลองนึกถึงคืนที่ยากลำบากน้ำตาที่ซ่อนไว้ครั้งที่คุณอยากยอมแพ้แต่บางสิ่งทำให้คุณไปต่อแต่ละประสบการณ์เหล่านั้นฝากความแข็งแกร่งไว้ในตัวคุณทุกความท้าทายที่เอาชนะได้เพิ่มความสามารถของคุณ คุณไม่ใช่คนที่เริ่มการเดินทางนี้อีกต่อไปคุณแข็งแกร่งขึ้นฉลาดขึ้นพร้อมมากขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และการเตรียมนั้นไม่ได้เป็นเรื่องสุ่มทุกบททดสอบมีจุดมุ่งหมายทุกความเจ็บปวดนำมาซึ่งบทเรียนทุกความพ่ายแพ้ที่ดูเหมือนซ่อนเมล็ดพันธุ์แห่งชัยชนะที่ตอนนี้พร้อมที่จะงอกคุณถูกหลอมในไฟเพื่อให้สามารถทนต่อความเข้มข้นของแสงที่คุณกำลังจะแบกรับ เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริงคือความรับผิดชอบอิทธิพลที่แท้จริงคือน้ำหนักที่ไม่ใช่ทุกคนสามารถแบกรับได้ความเป็นผู้นำที่แท้จริงต้องการอุปนิสัยที่พัฒนาได้เฉพาะผ่านการทดสอบ คุณผ่านทุกอย่างที่ผ่านมาเพราะคุณกำลังถูกเตรียมสำหรับบางสิ่งที่ต้องการตัวตนที่คุณกลายเป็น เดือนและปีข้างหน้าของชีวิตคุณจะเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดที่คุณเคยมีชีวิตคุณจะตัดสินใจที่จะสะท้อนข้ามหลายชั่วอายุคนคุณจะเริ่มโครงการที่จะส่งผลกระทบต่อชีวิตหลายพันอาจเป็นหลายล้านคุณจะกลายเป็นแบบอย่างสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าคุณมีอยู่ นี่ไม่ใช่การพูดเกินจริงมันเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อผู้ถูกเลือกในที่สุดรับตำแหน่งของตัวเอง และการรับตำแหน่งของคุณเริ่มต้นด้วยการตัดสินใจเล็กๆของแต่ละวันเริ่มต้นด้วยวิธีที่คุณพูดกับตัวเองเมื่อไม่มีใครฟังเริ่มต้นด้วยตัวเลือกที่คุณทำเกี่ยวกับที่จะวางความสนใจพลังงานเวลาของคุณ เริ่มต้นด้วยความกล้าหาญที่จะพูดไม่กับสิ่งที่ลดคุณและใช่กับสิ่งที่ขยายคุณ มหาเศรษฐีภายในไม่ใช่แค่คนที่มีหลายพันล้านในบัญชีธนาคารมันคือคนที่คิดในขนาดของผลกระทบระดับโลก มันคือคนที่ตัดสินใจบนพื้นฐานของวิสัยทัศน์ระยะยาวไม่ใช่ความพอใจทันที มันคือคนที่ลงทุนในตัวเองเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดที่ตนมี มันคือคนที่เข้าใจว่าการเติบโตส่วนบุคคลแยกไม่ได้จากการมีส่วนร่วมต่อโลก เมื่อคุณเริ่มคิดแบบนี้ การกระทำของคุณก็สอดคล้องโดยอัตโนมัติ คุณหยุดเสียเวลากับสิ่งรบกวนที่ไม่รับใช้ภารกิจของคุณ คุณหยุดเข้าไปยุ่งกับดราม่าที่แค่ดูดพลังของคุณ คุณหยุดแสวงหาการยอมรับจากคนที่ไม่มีวิสัยทัศน์ที่จะเข้าใจคุณ คุณกลายเป็นคนมุ่งเน้น มีทิศทางหยุดไม่ได้ และคนรอบตัวคุณจะสังเกตเห็นบางคนจะได้รับแรงบันดาลใจและอยากเข้ามาใกล้คนอื่นจะรู้สึกถูกคุกคามและพยายามลดคุณลงทั้งสองปฏิกิริยาเป็นสัญญาณว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องความเฉยเมยเป็นข้อเสนอแนะเดียวที่ควรทำให้คุณกังวล เพราะมันหมายความว่าคุณไม่ได้ส่องแสงสว่างพอที่จะถูกสังเกตเห็น ส่องแสงส่องแสงในแบบที่รบกวนตาของคนที่ชินกับความมืดส่องแสงในแบบที่เป็นประภาคารสำหรับคนที่หลงทางส่องแสงในแบบที่ให้เกียรติแสงอันไม่มีที่สิ้นสุดที่มีอยู่ภายในตัวคุณและที่คุณซ่อนมานานเพราะกลัวว่าจะมากเกินไป คุณไม่ได้มากเกินไปคุณคือสิ่งที่โลกนี้ต้องการความเข้มข้นความลึกซึ้งวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ของคุณคุณสมบัติทั้งหมดเหล่านี้ที่บางทีคุณเรียนรู้ที่จะลดทอนคือคุณสมบัติที่จะช่วยให้คุณทำภารกิจของคุณสำเร็จ ดังนั้นฉันถามคุณครั้งสุดท้ายคุณพร้อมหรือยังพร้อมที่จะปล่อยให้เวอร์ชั่นเล็กๆของคุณที่โลกพยายามสร้างตายไป พร้อมที่จะเกิดเป็นเวอร์ชั่นทรงพลังที่จิตวิญญาณของคุณรู้เสมอว่าคุณสามารถเป็นได้ พร้อมที่จะเดินไปในทิศทางของชะตาของคุณด้วยก้าวที่มั่นคงแม้เมื่อเส้นทางดูไม่แน่นอน ถ้าคำตอบคือใช่ก็ไม่มีอะไรต้องรออีกแล้วช่วงเวลาคือตอนนี้การตัดสินใจเป็นของคุณและจักรวาลพร้อมที่จะเคลื่อนไหวไปพร้อมกับคุณ ฉันประกาศว่าตั้งแต่ช่วงเวลานี้ข้อจำกัดเทียมทุกอย่างถูกเอาออกจากชีวิตของคุณการอุดตันพลังงานทุกอย่างถูกละลายความเชื่อที่จำกัดทุกอย่างถูกปลดปล่อยคุณมีอิสระที่จะเป็นทุกสิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อเป็นคุณมีอิสระที่จะมีทุกสิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อมี คุณมีอิสระที่จะทำทุกสิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อทำมหาเศรษฐีภายในตื่นแล้วและโลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ยินดีต้อนรับสู่การตื่นของคุณ